สวัสดีค่ะ ชิลวนไป by แพนด้าบวมน้ำวันนี้ พามาบวมกันที่ร้านกินกันจังชาบูชีสสาขาเอกชัย 32 ค่ะสำหรับที่นี่จะไม่ได้เป็นบุฟเฟ่ต์นะคะ จะเป็นชาบูที่เราสามารถเลือกสั่งได้เองเลยว่าอยากทานอะไร เมนูเขาก็จะเป็นมี QR code ให้เราสแกนแล้วเราก็เลือก มีรูปมีราคาให้พร้อมเลย และข้อดีอีกอย่างคือเขามีสรุปมาเลยตอนท้ายว่าเราสั่งไปเท่าไหร่แล้ว เราอยากได้เมนูไหนจำนวนเท่าไหร่พอเราสั่งไปปุ๊บ สักพักหนึ่งก็จะมีคุณพี่พนักงานคนสวยเนี่ยนะคะ เอาอาหารทยอยมาเสิร์ฟให้เราค่ะ ดูจากปริมาณการสั่งของพวกเราแล้ว บอกได้เลยว่าไม่ค่อยหิวกันเท่าไหร่เลยค่ะ นิดเดียวค่ะ เต็มโต๊ะเลยค่ะ เผลอแป๊บเดียวเต็มโต๊ะเลย เมนูเขาก็จะมีให้เลือกทั้งในส่วนของหมูไก่เนื้อซี food อยากทานอะไรก็สั่งมาได้เลย เนื้อที่นี่โอเคอยู่นะแพนด้าก็เบิ้ลไปหลายหลายถาดเหมือนกันสำหรับราคาจะเริ่มต้นที่ 19 บาทเนาะแต่ก็จะมีบางอย่างพวกซี food พวกเนื้อที่จะราคาสูงขึ้นมานิดนึง เราก็เลือกได้ว่าเราอยากสั่งไซส์เล็กไซส์ใหญ่ไซส์กลาง ราคาก็จะต่างกันไปพอเราเปิดไฟอะไรเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะเราก็ใส่ผักลงไปก่อนน้ำซุปเราจะได้หอมๆ จากนั้นเราก็ใส่ชีสลงไปเลยค่ะ เต็มที่ใส่ไปให้หมดไม่ต้องเหลือไว้ พอน้ำซุปเดือดแล้วก็เอาเนื้อจุ่มเข้าไปแกว่งนิดหน่อยแล้วก็สุกแล้ว หิวเลยใช่ไหมเพื่อเพิ่มความอร่อยเราก็ dip ชีสเข้าไปนะคะ ยืดๆอยากทานเมนูไหนก็เลือกได้เลย แล้วก็ในส่วนของขนมหวานตอนท้ายก็จะมีไอศกรีมให้เราเลือกหลายหลายรสชาติเลย
สวัสดีค่ะคุณลูกค้าที่ร้านนะคะเอกจางเอกชัย32นะคะ มีชาโบที่อร่อยให้เลือกมากกว่าเนื้อเมนูมาทานกันเยอะๆนะคะ สวัสดีค่ะ